มาดูอะไรคะ <laughs> มันง่วง มันอยากนอน แต่มันนอนไม่หลับ โอ๊ย น่ารักจัง ไอแตงโม ก็ มีคำถามอะไรไหมคะ ถ้าเธออ่านเมนจะเป็นแม่เธอ สวัสดีค่ะแม่ ฮัลโหลมาม่า เป็นได้จริงหรอ เป็นแม่ได้จริงหรอ อยากเป็นแค่แม่หรอ จริงเหรอคะ อยากเป็นแค่แม่หรอคะ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกหรอก ใครเพื่อนแกใช่ปะ เพื่อนสาวก็ไม่มี ฉันหวังว่าจะได้เห็นฟรีนและเบคกี้ในอนาคต <laughs> เห็นอยู่ค่ะ ปัจจุบันก็เห็นนะคะ วันเกิดอยากได้ของขวัญอะไรไหมคะ อืม วันเกิดเหรอคะ ยากจัง จริงๆ หนูอยากมีความสุขเยอะๆ แล้วก็อดทนกับความทุกข์ให้ได้เยอะๆเหมือนกัน แต่ว่าการอยากได้อยากมีนี่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับมนุษย์นะคะ แต่ว่าสิ่งที่หนูยังไม่ได้ก็คือ ไม่บอกดีกว่าค่ะ ไปเล่นพิลาทิสมาเป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ รู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็ มันมันผ่อนคลายนะ ถึงแม้ว่าแบบ after มันจะปวดรวดร้าว แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่เลยค่ะ มันเป็นปวด เป็นความเจ็บปวดที่ดี เอาหน่อย เอาหน่อย ตื่นเต้นกับงานมีตไหมคะ สุดๆค่ะ คือจะบอกว่าเราแทบจะเป็น co-produce แล้วค่ะ เราก็คิดเองเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพี่ๆก็ให้โอกาสในการคิดแล้วก็ใส่ใจกับรายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะ พรุ่งนี้ทำงานไหมคะ ทำค่ะ วาสดาวาสดาวาสนา อ๋อ วาสนาผู้ใดน้อ อืม <laughs> บ่ฮู้เจ้า กินข้าวแล้วค่ะ วันนี้โดนแย่งผ้าห่มเหรอคะ อืม หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ น้องเขาชอบยืมของหนูค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะคะ ไปกันนะคะ เงี้ย <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน Take care นะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ คิดถึงนะ Love you. Good night. Have a good day every day นะคะ บ๊ายบาย มูมูนะ มูมูนะ มูมู บ๊ายบาย.